สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เดินทางไปใสเนาะ เราจะไป จำปาดงนะคะ ตอนนี้ก็ เวลาตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงนะคะ สามโมงกว่าสี่โมงนี่แหละ ทางเจ้าก็งามค่ะ มาแวะตลาดนัดก่อนนะคะ พอดีแอดเปรี้ยวนะ ทักมาให้มารำนะคะ ก็ออกจากบ้านก็ประมาณสามสี่โมงนะคะสามโมงกว่าสี่โมงนี่แหละ ก็มาซื้อกับข้าวก่อนนะคะ เพราะว่ากลับมามืดเนาะรำห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะคะ รำห้าโมงครึ่ง ก็จะกลับก็นู่นแหละก็หกโมงกว่านะคะ ก็เลยต้องแวะซื้อกับข้าวไว้ก่อน ป่า
บัวก็สิพากันไปบ้านยาย
ปลาสะดุ้งนะ จัดทุงเท่าไหร่นะคะไม่ได้ถาม เอาอย่างน้อเอาลาบเป็ดบ่ไปให้ลุงเสือ ผลไม้สดนะคะเงาะโรงเรียนโลสี่สิบนะคะ ถั่วดินถั่วดิน โอ้ยามนี้ก็ยังมีเนาะ ถั่วดิน
ลักเขาไม่ถอไปขายเลยซื้อไปปลอบใจแล้วเนี่ยนะ
แกดีอยู่ปะ
แน่นดีเต่งตึงครับเต่งตึง
เต่งตึงบ่เม็ดน้อย
เต็มทุกเม็ด มันทุกเม็ด
เอาจากโลสอง
โลเดียว
โลเดียว
โลหนึ่ง
โอ้ยคนเยี่ยดง
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ เอฟ ซี ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้โลหรือครึ่งโลนะคะร้อยแปดสิบ จ้ะ สุดแล้วนะ พอไม่ค่อยมีอะไรขายนะคะวันนี้เพราะว่า ฝนนะคะ เขาเจ้าย่านฝนเนาะของขายก็ไม่ค่อยเยอะนะคะตลาดนัด ภาษาจักได้ยังได้ ลาบเป็ดนะคะ ได้ลาบเป็ดไปให้ลุงเสือ เพราะว่ากลับถึงจะได้ไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ จักสิซื้อหยังล่ะพี่น้องนะ ยางลบไปลบมา กับของสดก็นู่นกว่าภาษาจะกลับก็ค่ำแล้วก็เลยไม่ซื้อนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางนะคะ ต่อนะคะไปจำปาดงนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันนะคะที่ วังปู่นะคะ รถคันข้างหน้าคุ้นๆนะคะ อาจจะเป็นรถปุ๊นะคะมาจากรับนักเรียนนะคะ ใช่น่าจะใช่อยู่ เราก็ตามไปเลยนะคะ ฟ้าฝนก็มืดมาอีกแล้ว สิบ่ได้ตากฝนปะเนาะ ก็พระเจ้าคุณสะดุ้ง เอฟ ซี ฝนตกกลางทุ่งนะคะโอ้น้ำขึ้นเลย เจ้าหัวสะดุ้ง น้ำเริ่มออกแล้วเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ยอสะดุ้ง ภาษาย่อบ่เป็นนะคะบ่เคยย่อจักเทื่อนะ มีแต่ย่านะคะช่วงนี้ย่าก็ สุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ไปเมื่อเช้าก็ปวดเอวว่าซั่น เพราะว่าย่า เมื่ออ่าเคยไปตรวจนะคะก็จะเป็น ไตบวมนะคะ ถ้า มีอาการถ้าอาการกำเริบย่าก็จะปวดเอวนะคะ ตอนเป็นรอบแรกนะคะปวดแบบ ปวดลุกไม่ได้เลยนะคะเป็นไข้ด้วยนะ พอดีน้องแหม่มพาไปคลินิกไปตรวจนะหมอก็ บอกว่าไตบวมนะคะก็เลยทำให้เจ็บหลังปวดหลังนะคะ ปวดไม่ใช่ปวดธรรมดาเนาะยาว่านะคะปวดแบบจนลุกไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้แวะดู ใบนัดปู่นะคะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะสิบสองมิถุนายนนะคะ จะได้ไป หาหมอตามนัดนะคะวันพฤหัสนะคะหมอนัดนะคะ เดี๋ยวถ้าลุงช่างไม่ว่างก็ ลุงเสือแหละจะได้พาปู่ไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวโทร คุยกันดูก่อนนะคะเพราะว่ายังเห็นลุงอยู่นู่นนะคะวัด บ้านเดือนะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละเนาะเพราะว่าภาษาดูไปดูวันนู้นนะคะวันสิบสองนี้แหละ สิบสองมิถุนายนนะคะก็จะเป็นวันนี้ก็สิบเอ็ดแล้วเนาะพรุ่งนี้สิบสอง วันพฤหัสนะคะ เจ้าหว่านข้าวแล้ว มีน้ำแช่แล้วนะ เอฟ ซี จังหน่อยเขาเจ้าเอาปุ๋ยมาหว่านนะมันก็จะขึ้นนะคะถ้ามีน้ำแช่หญ้ามันก็จะเกิดไม่ทันนะคะ ปีที่แล้วว่าสันหญ้าเต็มเลยนะคะแถวนี้ ปีนี้เขาเจ้าหว่านเพิ่งออกนะคะน้ำท่วม ท้องฟ้านะคะ ยังมืดตึ๊บอยู่ ก็ถึงแล้ววังปู่นะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ฝากดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทางช่องภาษาและก็ช่องพระนุนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ที่ตามมาเมื่อกี้รถตุ๊จริงๆนะคะ